เรื่องนี้ต้องให้คุณผู้ชมช่วยตัดสินนะครับแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงช่วยคอมเมนต์หน่อยในอีกมุมนึงเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการให้โอกาสกับคนที่มีอดีตที่คือเลือกเกิดไม่ได้ นะครับแต่ อีกคนก็บอกว่าเลือกเกิดไม่ได้ก็จริงแต่ก็เลือกที่จะเป็นเลือกที่จะทำได้นะ คือเรื่องร้อนดราม่าที่สะเทือนวงการนางงามอยู่ในตอนนี้ประเด็นของคุณเบบี๋สุพรรณี นะครับอดีตมิสแกรนด์ประจวบ ที่เธอเนี่ยคว้ามงไปได้เพียงแค่วันเดียว และก็ถูกริบมงคืน เพราะมันปรากฏคลิปว่อนโลกโซเชียลครับเป็นคลิปค่อนข้างที่จะวาบหวิว เธอทำ OnlyFans นะเป็นแพลตฟอร์มที่มีจริงๆมันมีหลากหลายอะแต่หลักๆคือเป็นเรื่องพวกนี้คือเป็น sex creator แล้วเธอเป็นมิสแกรนด์ประจวบเธอคว้ามงกุฎไปครับหลังจากที่ปรากฏภาพทางกองประกวดเนี่ยได้มีการยึด มงกุฎคืนและ ริบตำแหน่งคืน ฝันเธอสลายครับ แต่มุมมองของสังคมก็มองว่า มันก็ถูกแล้วมันไม่เหมาะสมจริงๆแล้วกฎระเบียบของกองประกวดมันว่ายังไง มันก็เลยเป็นการโต้เถียงกันอีกมุมหนึ่งก็มองว่า อดีตมันกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วควรจะให้โอกาสเขาในการเดินไปข้างหน้าต่อไหม แล้วเจ้าตัวเองก็ร้องห่มร้องไห้ไลฟ์สด วันนี้ โหนกระแสเขาทำประเด็นนี้คือพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยทำประเด็นนี้แล้วก็บางคนก็บอกว่าไม่น่าเอามาออกงู้นอย่างนี้ให้แสงกับเขาหรือเปล่า ต่างๆก็มีดราม่าอยู่เหมือนกันซึ่งพี่หนุ่มเองแกก็ยืนยันว่า มันเป็นพื้นที่ นะขึ้นอยู่ตัวของคุณเบบีเขาแล้วว่าในเมื่อได้รับโอกาสได้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะแล้วจากนี้ต่อไปจะกลับไปทำแบบเดิมหรือจะเลือกที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปในเมื่อ บางคนบอกอาจจะเหมาะกับโอกาสอื่นๆแต่คงไม่เหมาะกับการประกวดเวทีนางงามซึ่งอาจจะต้องเพียบพร้อมและ เขาเรียกว่ามาตรฐานมันสูง ใช่ไหมครับ ถ้าเราไปไล่เรียงเหตุการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ย คือมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยมีการประกาศริบมงคุณเบบี๋สุพรรณี ฟ้าผ่าเลยนะครับคว้ามงได้เพียงวันเดียว และไอ้ภาพต่างๆที่ออกมาซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับแล้วแหละว่ามันคือภาพจริงถ่ายจริงทำคอนเทนต์จริงในวันที่เธอลำบาก แม่เธอป่วยเธอต้องใช้เงิน แต่เพจบางเพจเขาออกมาแฉล่าสุดหลังจากจบโหนกระแสนะครับ ลำบากแบบไหนลำบากกี่โมง คุณเบบีอาจจะต้องตอบเรื่องนี้เหมือนกันทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ แต่แน่นอนว่า มันก็ต้องอยู่ในพื้นฐานของความเหมาะสม หรือไม่ หลังจากเมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมานะครับเพจ Facebook มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยมีการประกาศปลดเบบี๋สุพรรณีพ้นตำแหน่งมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ 2026 แบบฟ้าผ่าเลยหลังจากเสร็จสิ้นการประกวดได้เพียงแค่1วัน ก่อนที่ต่อมาเจ้าตัวจะออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าว คือมิสแกรนด์เนี่ยนะครับเขาเป็นแบรนด์ประกวดนางงามชื่อดังก็มีการจัดประกวดอย่างที่ทุกคนเห็นแหละว่ามันค่อนข้างที่จะ ยิ่งใหญ่ มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยมีการ ล่อนแถลงการณ์คือตัวของคุณเบบีเนี่ยเธอบอกว่า 2 โมง 2 โมงแรกของเวทีมิสแกรนด์ปี 2026 ประจวบคีรีขันธ์สมุทรปราการประกวดครั้งแรกในชีวิตที่มาประกวดเพราะอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากมีอนาคตอยากอยู่ในครอบครัวมิสแกรนด์ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับบอสณวัฒน์นี่หนูจะตั้งใจทำงานจะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุด 21 กันยายนครับมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์มีการแถลงการผ่าน Facebook ระบุบอกว่ากองประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ 2026 เนี่ยขอเรียนแจ้งต่อสาธารณชนว่า ภายหลังจากการติดตามและตรวจสอบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับนางสาวสุพรรณีน้อยโนนทองผู้ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ 2026 พบว่ามีพฤติกรรมบางประการที่ไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์และหลักการที่เวทียึดถือปฏิบัติ จึงมีความจำเป็นต้องยุติบทบาทการดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ 2026 ของนางสาวสุพรรณีน้อยโนนทองโดยมีผลทันที ทางกองประกวดขอแสดงความเสียใจและขออภัยอย่างจริงใจต่อสาธารณชน ผู้สนับสนุนและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่มิได้ตรวจสอบอย่างรอบคอบตั้งแต่แรกเริ่ม จนนำมาซึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความไม่สบายใจในครั้งนี้ เรายืนยันจะพัฒนากระบวนการคัดเลือกและการกำกับดูแลให้ดียิ่งขึ้นเพื่อรักษามาตรฐานความเชื่อมั่นและคุณค่าของเวที มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบคือเป็นการประกาศริบมงและปลดออกจากตำแหน่ง หลังจากคลิปวาบหวิวภาพวาบหวิวต่างๆ ปรากฏอยู่ในโลกโซเชียล ในเวลาต่อมาเบบีได้มีการ โพสต์ชี้แจง และก็ขอให้สังคมเนี่ยให้โอกาสโดยเธอมีการไลฟ์สดด้วยนะครับ ยอมรับว่าที่เคยถ่ายรูปโป๊เนี่ยเคยถ่ายจริงๆแต่ทำไปก็เพื่อที่จะดูแลครอบครัวดูแลคุณแม่ที่ป่วยและตอนนี้แม่ท่านก็เสียไปแล้วชีวิตไม่ได้เพียบพร้อมตอนนี้ต้องอยู่คนเดียวพ่อแม่เสียหมดอยากพิสูจน์ตัวเองว่าทำได้มากกว่านั้น ซึ่งก็ไม่ได้อยากทำแบบนั้นชีวิตเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้ หนูอาจจะเดินเส้นสายผิดเส้นทางผิดแต่หนูมีสิทธิ์จะเลือกเส้นสายใหม่ อยากให้สังคมและทุกคนเนี่ยให้โอกาส คนเราเนี่ยผิดพลาดกันได้ คือเธอก็ร้องไห้นะครับในไลฟ์สดที่ได้มีการ ชี้แจงนะลองฟังดูครับ
บีอยากจะบอกทุกคนว่าบีทำจริงๆแล้วบีถ่ายรูปโป๊จริงๆ แต่สิ่งที่บีทำนะคะบีก็เพื่อดูแลครอบครัวแล้วก็ ดูแลแม่ที่ป่วยแล้วตอนนี้ท่านเสียแล้ว ชีวิตบีลำบากมากแล้วก็ทุกอย่างก็ไม่ได้เพียบพร้อมแล้วตอนนี้บีก็อยู่คนเดียวแม่ก็เสียพ่อก็เสียแล้ว แล้วตอนนี้บีก็ไม่มีใครเลย บีรู้สึกว่าบีอยากไปอยู่กับใครสักคนที่สามารถผลักดันศักยภาพหรือความสามารถของบีและบีอยากพิสูจน์ตัวเองว่าบีสามารถทำได้มากกว่านั้นซึ่งไม่ได้ทำแบบนั้นซึ่งไม่ได้อยากทำแบบนั้นเลย ชีวิตมันเลือกเกิดไม่ได้ค่ะ หนูอาจจะเดินเส้นสายผิด แต่หนูก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นสายใหม่ถูกไหมคะ บีอยากให้สังคมและทุกคนให้โอกาสบี คนเราผิดพลาดกันได้ ถ้าคนที่ผิดพลาดมาแล้วไม่ได้รับโอกาสบีก็ ไม่รู้จะทำยังไงเพราะบีก็มีความฝัน ก่อนที่บีจะมาประกวดบีก็คิดอยู่นานแสนนานกับเรื่องดราม่าเพราะว่าบี คิดไว้แล้วว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่นอน แต่บีคิดว่า โลกมันเปิดกว้างแล้วแล้วเราก็รู้สึกเราอยากเปลี่ยนเส้นทางเดิน เรามองเห็นโอกาสเราก็เลยอยากคว้าไว้บีก็เลย รวบรวมพลังแล้วก็รวบรวมจิตใจแบบ ไปเขียนใบสมัครประกวดเพราะว่าบีอยากเปลี่ยนเส้นทางใหม่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากพิสูจน์ตัวเอง หนูอยากให้ทุกคนและสังคมและทางกองให้โอกาสหนู ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็ได้ทำ หน้าที่แล้วก็ได้ทำอะไรที่มันดีกว่าเดิม
นี่คือบางช่วงในไลฟ์สดที่ได้มีการเปิดใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะเธอก็ค่อนข้างที่จะ ซีเรียสแล้วก็เสียใจนะครับทีนี้เนี่ยก่อนจะไปที่โหนกระแสนะครับอยากให้ไปดูในอีกมุมหนึ่ง ในมุมของคนที่อยู่ในองค์กรมิสแกรนด์ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า องค์กรใหญ่นะเป็นองค์กรหลักก็คือหนึ่งในทีม PR นะเป็น PR ของมิสแกรนด์เขาเนี่ยเขาก็โพสต์ข้อความนะครับบอกว่า เข้าใจว่าทำเพราะความจน และต้องดูแลบุพการีแต่องค์กร MGI เรามีกฎเกณฑ์และบริบทที่ชัดเจน นางงามอยู่ในแสงควรเป็นแบบอย่างที่ดีมีความรับผิดชอบต่อสังคมต่อเยาวชนรุ่นลูกรุ่นหลาน มีอาชีพมากมายที่จะช่วยขจัดความขัดสนของชีวิต โดยไม่ต้องทรมานกับภาพจำที่ลบยากและมีผลลัพธ์อันรุนแรงเช่นวันนี้ ก่อนขอโอกาสจากใครไปทบทวนอดีตความเหมาะสมและเหตุอันควรที่จะได้รับโอกาสนั้นๆก่อนนะคะ ถ้าถามความเห็นในฐานะ PR องค์กร MGI เราไปต่อด้วยกันไม่ได้แน่นอน อวยพรให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางอื่น นี่คือทีม PR ของ Miss Grand เขาออกมาโพสต์แบบนี้คือไปต่อด้วยกันไม่ได้แน่นอน โหนกระแสวันนี้ครับเริ่มรายการ คุณเบบีเองก็ร้องไห้เลยพอพูดถึงครอบครัวนี้เธอจะร้องไห้เลย แล้วประเด็นใหญ่ก็คือบอสณวัฒน์เนี่ยนะครับ ผู้บริหารของเวทีมิสแกรนด์เจ้าของเวทีมิสแกรนด์เนี่ยก็โพสต์สตอรี่ใน IG ว่า ให้ขึ้นอยู่กับพี่หนุ่มกรรชัยแล้วว่าจะให้โอกาสไหม มันก็เลยเป็นประเด็นสิอ้าวสังคมก็เลยเสียงแตกว่า ควรให้โอกาสไหมบางคนก็บอกว่ามาตรฐานมันต้องมีไม่อย่างนั้นต่อไปเนี้ยใครที่ เคยทำ OnlyFans ต่างๆก็จะมาประกวดแห่มาประกวดกันเพราะมี case study แบบนี้เกิดขึ้น ในโหนกระแสเนี่ยครับเบบีเนี่ยชี้แจงว่าคลิปที่ดราม่าเนี่ยเป็นคลิปที่ถ่ายเมื่อปีที่แล้วคือพูดตรงมันมีการลิปสติกไปทาตามเนื้อตามตัวต่างๆแล้วคลิปเนี่ยมันหลุดออกมา เบบีบอกรู้สึกว่าตัวเองทำผิดพลาดจริงๆ การไลฟ์ของเขาเนี่ยคือไม่ต้องโชว์ขนาดนั้นก็ได้แต่ในวันนั้นเนี่ยมันเกินเลยไปและช่วงนั้นคุณแม่ก็ป่วยเป็นมะเร็งน้องสาวก็ท้องค่าใช้จ่ายเยอะ ก่อนหน้านั้นเบบีบอกทำอาชีพขายน้ำตาลสดขายน้ำส้มเป็นเด็กเสิร์ฟรวมไปถึงทำอาชีพเป็นเด็กเชียร์เบียร์สาวเชียร์เบียร์และงาน PR ที่ต้องนั่งเป็นเพื่อนแขกก็เคยทำ แต่ทำไปเรื่อยแล้วรู้สึกว่าไปเรียนไม่ไหว เลยทิ้งการเรียนมาทำงานแต่ช่วงนั้นโควิดก็มาพอดีก็เลยตกงาน ซึ่งในเวลานั้นเองหลังโควิดมา OnlyFans คือแพลตฟอร์มเนี้ยก็เข้ามาพอดีครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถทำคอนเทนต์ได้หลายอย่างแต่เรากำลังเป็นที่รู้จักก็เลยตัดสินใจทำคอนเทนต์ที่วาบหวิว แต่ก็ไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมาย สาเหตุที่ตัดสินใจไปประกวดนางงามเพราะเบื่อกับสิ่งที่ทำพยายามจะถอยห่างอยากหาสิ่งที่มั่นคงอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ก็ผิดที่เราเองไม่เคลียร์ตัวเองตั้งแต่แรก คิดเข้าข้างตัวเองว่าโลกมันเปิดกว้างคิดว่าผู้ใหญ่จะให้โอกาสคิดว่ามันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น ที่มาประกวดก็ไม่ได้มาฟอกขาวให้ตัวเองเพราะจริงๆอยากเลิกทำไปเลยด้วยซ้ำแต่ปัจจุบันก็ยังมีบัญชีอยู่ ยังมีแอคอยู่นะพูดตรงๆก็มีการลงคอนเทนต์บ้างไม่ลงบ้างแต่เปลี่ยนมาเป็นคอนเทนต์ชุดบิกินี่ก็แบบเซ็กซี่แทน ก็เลยเป็นในมุมนี้ไปซึ่ง บางช่วงบางตอนในรายการเนี่ย มันก็มีการเปิดเผยข้อมูลในเรื่องข้อกฎหมายมาซึ่งคุณเบบีเนี่ยอาจจะงานเข้าได้ ประการแรกก็คือเรื่องการนำข้อมูลหรือสื่อลามกอนาจารเนี่ยเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แม้ว่าจะเป็นการไลฟ์ในกลุ่มลับก็ตามแต่คนในกลุ่มเนี่ยเอาออกมา ก็ผิดกฎหมายผิดพรบคอม โทษเนี่ยติดคุกนะครับ และก็มีเรื่อง บุหรี่ไฟฟ้า ที่ปรากฏภาพปรากฏคลิปออกมาอีกซึ่งคุณเอ๋บอกเขาเลิกสูบไปแล้วแต่มันมีความผิดเกิดขึ้นแล้ว ก็อาจจะมีความผิดอีกต่างหาก รวมไปถึง เพจอวยไส้แตกแหกไส้ฉีก โพสต์ภาพนี้ครับการใช้ชีวิตที่อู้ฟู่หรูหรา แบบไม่ใช่คนจนไม่เหมือนคนจนเลยสักนิดเดียวของเบบี๋สุพรรณีอดีตมิสแกรนด์ประจวบ เบนซ์ first class เขาบอกเบนซ์ first class เที่ยวเมืองนอกลำบากจำเป็นแม่ป่วย มองอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากรักความสบาย คือเธอใช้ชีวิตอู้ฟู่หรูหรามาก ใช่ไหมครับมันย้อนแย้งกับสิ่งที่เธอพูด อันนี้ก็ไม่รู้นะอาจจะมีเงินเก็บหรือเปล่าอาจซื้อความสะดวกสบายให้ตัวเองไหม แต่ดูตามภาพนี้ก็คนจนๆทำไม่ได้นะครับ ผมบอกเลย คนจนๆไม่สามารถทำได้ และสุดท้ายในเรื่องนี้ คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะครับผู้บริหารของมิสแกรนด์เนี่ย ก็ลงสตอรี่บอกว่าถ้าหนุ่มกรรชัยเห็นว่าอยากให้โอกาสน้องแล้วอยากให้กลับไปดำรงตำแหน่ง ผมก็อาจจะลองพูดคุยพิจารณากันอีกครั้งเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้อยู่ที่คุณหนุ่มกรรชัยแล้วครับ นี่ก็ไม่รู้ครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงก็ต้องปล่อยให้ทางเวทีมิสแกรนด์เขาดำเนินไป คุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้ ว่าโอกาส ควรให้กับคุณเบบีไหมหรือ ต้องยึดมาตรฐานกฎระเบียบที่เวทีเขามี อันนี้ก็มันก็พูดยากแล้วก็ค่อนข้างจะลำบากใจในมุมของทางมิสแกรนด์เขา ก็เดี๋ยวก็ต้องว่ากันต่อไปในเรื่องนี้นะครับแล้วก็วันนี้ เอาหวังหลายร้อยคนนะน่าจะดูโหนกระแสเพียบไปหมดเลยคอมเมนต์นะครับก็เดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับคุณเบบีเองก็ต้อง ไม่รู้ว่านะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายที่ตำรวจเขาสามารถดำเนินการได้เลยโดยไม่ต้องมีคนแจ้งความ นะก็เป็นกำลังใจให้คุณเบบีครับ thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ